โอเคแล้วมาครับรถด่วนพิเศษ เอ้ยขอโทษรถด่วนในที่ห้าสองจากเชียงใหม่ไปในกลางนี่อนุวัฒน์วันนี้รถล่าช้ากว่าเวลาเดิมครับ เนื่องจากว่าหกสิบหนึ่งตรงล่างที่ไม่ปิ่นครับ สำหรับด่วนห้าสองนี้ผ่านมารับไปได้เพียงนี้นครสวรรค์ ลพบุรีอยุธยารังสิตลงมาในกลางในอธิวัฒน์ วันนี้นายแต่คิวไอหมายเบอร์หมายเลขอะไรด่วนห้าสอง สิบสิบสี่น่าจะอยู่พี่ลูกอ่ะ ทุกคน สิบมุ่งอยู่ตอนนะครับมา ดีห้าสองครับ ต้องหลบหน่อยนะครับมาเพราะว่าเราวิ่งผ่านเดี๋ยวคนมันเดี๋ยวคนมันจะปลิวครับมาอันตรายครับมา ยุงมาก็เยอะนะครับ <laughs> วันนี้ขบวนด่วนห้าสองวันนี้น่าช้านะครับมากว่าเวลาเดิมครับ ที่จริงงานด่วนห้าสองผ่านมาหน้าประมาณเที่ยงคืนสามสิบนาทีแต่ แต่ตอนนี้เราช้านะครับอ่า ตั้งแต่คิวไอหมายเลขเบอร์อะไร ตั้งคิดไว้ไม่ได้เบอร์ไม่ได้อะไร อืม อือฮึ ยัง เหลือสิบสี่ขบวนสิบ อือฮึ เหลือสิบสี่ขบวนสิบ ห้าสอง โอเคเราผ่านไปน้ำโอเครถห้าสองครับ เสียเวลา